ครับ สวัสดีครับ เบิร์ดนะครับ จากโครงการ Siri Place ราชพฤกษ์พระราม ห้า ครับผม ครับ ก็จริงๆ ตอนแรกที่คิดจะตกแต่งต่อเติมครัวกับทางพื้นที่ลานจอดรถหน้าบ้านนะครับ ก็หาข้อมูลจากพวก Facebook ต่างๆครับ แล้วก็พบว่าในหมู่บ้านเนี่ยมีการใช้บริษัท Master Home หลายหลัง ก็เลยเข้าไปดูข้อมูลแล้วก็เห็นผลงานเก่าๆ ก็เลยคิดว่าน่าสนใจแล้วก็ลองติดต่อไปดูครับ ก็จริงๆก็ค่อนข้างประทับใจตั้งแต่ตอนคุยรายละเอียดงานที่มาวัดหน้างานนะครับ แล้วก็มีการพาไป แนะนำการซื้อของซื้ออุปกรณ์ต่างๆครับผมก็รู้สึกว่าให้ข้อมูลเราค่อนข้างดีครับ และหลังจากจบงานก็ผลงานก็ออกมาค่อนข้างจะตรงตามที่คิดไว้เลยครับผม ก็อย่างที่บอกไปครับว่า ค่อนข้างประทับใจในในในทุกขั้นตอนที่ทำงานด้วยกันนะครับ แล้วก็ ถ้าตรงไหนที่พบปัญหาพอแจ้งไปก็จะรีบเข้ามาแก้ไขให้ทันที แล้วก็ออกมาค่อนข้างพอใจมากครับ งานที่ได้ค่อนข้างจะเรียบร้อยแล้วก็สวยนะครับ แล้วก็อย่างจุดที่ที่มีให้แก้ไขเนี่ยออกมาก็แก้ไขได้อย่างเรียบร้อยและส่งมอบงานก็ทุกอย่างเรียบร้อยดีครับ อันนี้ค่อนข้างเร็วมากเลยครับ เพราะว่าจริงๆตอนแรกประเมินไว้ว่าน่าจะใช้เวลาเดือนกว่าๆ แต่ว่าพอเริ่มขึ้นโครงสร้างต่างๆก็ประมาณหนึ่งเดือนนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยก็ถือว่าเร็วกว่าที่กำหนดไว้ครับผม จริงๆโดยรวมก็ค่อนข้างประทับใจมากอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อยากจะขอขอบคุณทางเจ้าหน้าที่ทุกท่านของบริษัทโดยเฉพาะน้องไอซ์กับน้องเต้ยนะครับ ที่ดูแลงานให้อย่างเรียบร้อยออกมาพึงพอใจมากครับ ก็อยากแนะนำถ้าเกิดใครสนใจที่จะดูตกแต่งต่อเติมบ้าน ก็คิดว่าบริษัทนี้เป็นทางเลือกที่ดีนะครับ แล้วก็คิดว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนมีมีความสามารถ แล้วก็พร้อมจะแนะนำให้ข้อมูลแล้วก็ทำงานออกมาได้อย่างประทับใจอย่างนี้ครับผม ขอบคุณมากครับ